ไม่นานเกินรอจะได้คนที่สี่แล้วแถมถูกซะด้วย อัพพองสื่อท้องถิ่นใกล้ชิดของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจอจะเปิดตัวอันไทบายินเดียผู้รักษาประตูจากเฟเนบาเชในอีกไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้แล้ว ก่อนหน้านี้เฟรดนักเตะใหม่ของเฟเนบาเช่และอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาอวยพรหนึ่งในเพื่อนร่วมทีมต้นสังกัดใหม่ที่เตรียมจะเปิดตัวเป็นสมาชิกใหม่ของต้นสังกัดเก่าแล้วโดยเทพเฟสส่งสัญญาณไปถึงอันไทบายินเดียผู้รักษาประตูจากเฟเนบาเช่ โดยเขาออกมาอวยพรเพื่อนร่วมทีมออกสื่อพร้อมกับพูดชื่อทีมใหม่นั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและยืนยันว่าการอยู่ในโอลด์แทฟฟอร์ดจะมีแต่ความสุขแน่นอนผมขอให้เขาอันไทโชคดีเมื่อเขาจากไปเขาจะเข้าร่วมทีมที่ยอดเยี่ยมเขาจะมีความสุขมากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งล่าสุดมีข้อมูลเปิดเผยว่าทั้งสองสโมสรปิดดีลกันแล้วในราคาแค่ สี่จุดสาม ล้านปอนด์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทซึ่งคาดว่าภายในไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะมีการเปิดตัวกันหลังการตรวจร่างกายนั้นจบไปแล้ว สำหรับอันไทบายินเดียในวัย ยี่สิบห้า ปีมีผลงานในซีซั่นนี้เสีย สอง ประตูจากการลงเล่น สี่ นัดให้กับเฟเนบาเช่ปัจจุบันมีค่าตัวที่ได้รับการประเมินจาก ทรานสเฟอร์มอร์ ดอท คอม อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านยูโร สี่ร้อยสิบแปด ล้านบาท